ตู้รวม EX สุดคุ้มของเรามาแล้วสุนิกาคิดรอยามาโตโรโรนาโซเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม
แล้วยังไงยังไงได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย ชน ชนตีมือกันหน่อยเฮ้ย
เอ้
ว่าของดีมาแล้วครับผมทงกลุ่ม
ย
นะครับก็ขอสวัสดีครับวันนี้อยู่เกมวันพีชรัตอยู่กับนัทบาซีนะครับ วันนี้นะครับ ตู้รวม EX สุดคุ้มของเรามาแล้วสุดคุ้มจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้คุ้มเกมครับไม่ได้คุ้มเรานะครับ <laughs> วันนี้นะครับเนี่ยมันก็มีมาหมดเลยนะครับผมมีเอเดียมาโตเกห้านิกาคิดรอยามาโตโรโรนาโซโรไคโด และโอดิลินไคโดอีกอะไรมากมายคือมันแบบ EX มันบนมาหมดเลยนะครับผมก็คือตู้รวม EX อีกหนึ่งตู้นั่นเอง ซึ่งมันน่าจะถ้าผมคำนวณไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะใช้ประมาณอยู่ เก้าร้อยเพชรเองนะเออเดี๋ยวขอคำนวณแป๊บนึง สองพันหนึ่ง สามเก้าลบเก้าร้อยเพชร อ่ะมันจะใช้อยู่ประมาณเก้าร้อยเพชรเนี่ยมันก็ น่าจะการันตีเอ้ยไม่ใช่ว่าการันตีพูดผิดมันน่าจะใช้อยู่เอ่อทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยเพชรนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนจะสุ่มนั้นผมขอเออผมมีอะไรดีมาแนะนำนะครับผม
พี่นัทพี่นัทมีตู้ใหม่มาแต่ผมยังไม่มีเพชรสุ่มเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องที่นี่เลย One Fit Shop เว็บสุ่มรหัสราคาเพียง สิบ บาทเท่านั้น มีโอกาสลุ้นรับ ไอ ดี ดองเพชร ติด EX เพียง สิบ บาทเท่านั้น โคตรถูก และยังมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่ายมากมายหลากหลายราคา ทั้ง iOS และ Android บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ นอกจากนี้ยังสามารถซื้อผลถาวร อย่างผลมังกรสุดเท่จาก map Blox Fruits สามารถซื้อได้กับ One Fit Shop ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากสนใจลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ โอเคนะผมก็ขอฝาก One Fit Shop ไปด้วยนะครับผมเป็นเว็บบริการราคาถูกนะครับผมราคา
ถูกมากครับร้านดีครับ
ครับผมโอเคเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม
เราผัดกันคนละครั้งใช่ไหม
มาดูกันว่า ใช่เราจะได้ตัวอะไรมาหรือบ้าง
ไปดู
หรืออาจจะไม่ได้เลยเลยโชคร้ายสุดคือไม่ได้เลยเลยแต่โชคดีก็คือได้หลายตัว
เรา เราไปดูกันเลย
อ่ะ ขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกัน ไป สุ่มเลยแล้วกัน
ตัวนี้เปิดมาดูสิทองธงดำ
โอ้ เฮ้ยสายโล่ตัวอะไรขอเย็กตัว
สายโล่ อะไร
โอ้ไว้ก่อนเลยเฮ้ย
สายตีนว่ะ
สายวิ่งมาอีก เฮ้ย
โอ้ยเอ๊ะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าร่าง EX นะครับเป็นเป็นร่างกากๆนั่นเองนะ ร่างดีเจน
เป็นตาผมนะครับ
อ่าตามมึงสุ่ม
มาดูนะว่าพี่นัทกับผม จะได้
ใคร
โอ้เปิดมาตัวเดียว
เอางี้ดีกว่าใครใครเปิดได้ก็ชนะใครแพ้ก็
เหมือนเดิมเลยแป้ง
เต้นไม่เอาดีกว่าไม่เอาแป้งละเต้น
เต้น ไฟเออร์ไฟเออร์
กวางขาวอยู่กลางเขาดีกว่า
ไฟเออร์ได้ป่ะ
กวางขาวดีกว่า
โอ้ย
โอ้ไม่ได้เลยเลยเฮ้ยต่อไปการตีสี่ดาวหนึ่งตัวแล้วนะ ต่อไปการตีและการตีสี่ดาวนะครับเออคือมันไม่มีการตีเย็กนะครับแต่มันมีการันตีพวกสี่ดาวหรือ legend ให้นั่นเอง
มาตัวเดียวสมบัติ
ปั๊บ
สายโลก
แต่ถ้าคุณโชคดีคุณก็ได้เย็กไปนะครับ ซึ่งพี่ที่ผมรู้จักนั้นเขาก็ได้เย็กไปนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจนะได้คุยนั่นเองนึกว่าได้พวกบิ๊กมัมเฮ้ย
วิ่ง
ใส่วิ่งต่อตัวอะไร
บู โอ้แขนก็ยาวเกิน
สแคทแมนอาร์พูนะครับ เฮ้ยมีอีกว่ะ
ไปสายวิ่งครับสายวิ่งยังไงจังหวะนี้ ตัวอะไรครับตัวอะไรลุ้นครับลุ้นครับ
เฮ้ย อันนี้คือหนึ่งในลูกน้องของไคโดนั่นเอง
วัวกระทิงครับ
เอาตามมึง
มาดูได้แน่รอบนี้ ดาริโนมาเฮ อย่าอย่ามาตัวเดียวขอร้องเออ
เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังดีว่ะ
สายแดงโอ้ย กากอะ
เฮ้ยต่อไปการตี legend นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าการตี legend ละไป
มาดูกันครับว่าพี่นัท
อุ้ย
ธงแดงมาวันนี้สายอะไรสายอะไรสายอะไร
ป๊อป
สาย สายวิ่งนะครับสายวิ่งไปจังหวะนี้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ยาซบว่ะ
ใครนะ
ยาซบโอ้แล้วก็เลียวคุกิวนั่นเอง
ยาสุ
พ่อของอูซบไง มาตามมึงอะ
ชื่ออะไรนะ
ยาซบก็พูดอยู่
ยาซบ ยาซบอูซบแม่ต้องชื่ออูบบแน่นอนโอ้ยตัวเดียวแกกะแน่ โอ้
ปักมาเป็นสายหมัด
มาดูใคร
สโมกเกอร์นี่นะสโมสรพนักงานสูบยา
เขามีแฟนด้วยเหรอ
ไม่อันนี้เป็นลูกน้องเขา
น้องเขาสวยเนี่ย มาดูนะครับ อันนี้ไม่มีการันตีเลย เดี๋ยวลิโนมาเฮ มาดูครับมาใครธงดำครับ โอ้ตึง ตัวอะไรวะ พนักงานสูบยา
เกลือป่ะวะไอ้เหี้ย
ไม่เกลือขอไม่เกลือธงแดงธงดำธงดำธงดำ
ธงดำก็เกลือดิ
ธงดำ
มันต้องธงทองดิ
นะธงดำ สายโล่ หนูเดาหนูไม่ได้ขอ
แฟรงกี้
แฟรงกี้ขี้ระเบิดสายโล่มาว่ะ
โชกุน
บูปะเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยสายโล่สายโล่สายโล่ ยาว มันไปโดนค้อนตอก
ได้แต่ตัวเฮียอะไรเนี่ย
มันโดนค้อนตอกหัวมาวิ่งหัวไม่
ไปกันตัวต่อไปครับ
ยาว มาดูครับ ธงทองธงทองสายหมัดมาดูใครครับ ถือมีดมาอย่างนี้ใครไม่รู้จักนะครับ นี่นะครับขายาวเป็นปีดเลยนะครับ ล่าสุดหนูจะเป็นคนฆ่า
ตู้นี้อีกแล้วคุณผู้ชม ตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่กินเพชรเรามาอย่างมากเฮ้ยแต่ว่ารอบนั้นเราได้
แดงแดงแน่นอนแดง
เราได้ รอบหนึ่งเนาะ
ทองว่ะ ใส่หมัดอีกแล้ว เอาเอาเอาสายวิ่งมาเถอะขอร้องเฮ้ยใครวะ
โดฟาร์มิงเกอร์
ฟลามิงโก้สายหมัดเหรอพี่
อืม โอ้ยเกลือจัด
เกลือโคตรเกลือโอ้ยตัวเดียวแก ทองดำเกลือจัด เกลือเกลือจดหมายเอ้ยไม่ใช่แองกี้
อ่ะ
ไปเลยรอช้า เปิดมาจังหวะนี้มีบูมีลูฟี่มี ธงแดง สายอะไรสายโล่ครับจังหวะนี้เป็นใครเป็นใครไปไม่ได้คือเดอะฟามิงโก้เอ้ยไม่ใช่ แฟนเดอะฟามิงโก้
ไม่ใช่
ใช่ว่าเหมือนเดอะฟามิงโก้เลย
มันเป็นน้อง
น้องเดอะฟามิงโก้ มาถึงธงอะไรธง
สายโลแล้วเป็นอะไรเอ่ยสายโลตัวนี้
ไซโล่เป็นไรเป็นไรเป็นไรเป็นอะไรเป็นหัวกระบองเพชรนะครับ
โอ้
ลุยเลยครับไปชุบ มากี่ตัวจังหวะนี้มากี่ตัวมาสามตัวสิบสองสายหมัด
สายหมัดแล้วเป็นอะไรเอ่ยเอสจามาโตะหรือเปล่า
อะไรเป็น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 ไร
โอ้แฟรงกี้อีกแล้วผมระเบื่อแฟรงกี้เอ้ยรุจิ
นี่โนจัง
ต่อไปโลนี้นะครับการันตีระดับตำนานนะครับผมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันได้ตัวดีนะเดี๋ยวหนูจะร้องเพลงเพลง เธอโผล่มาจากไหน
สายวิ่ง
ตัวอะไรครับจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้
โอ้
สายหมัดครับรอบนี้วิ่งหมัด
โอ้โห ทำไมมันไม่เคยได้ตัวดีๆกับคนอื่นเขาบ้างเลยคนอื่นเขาแบบว่าได้ตัวกันแบบว่าได้ อี เอ็กซ์ อะครับคนดู
เพชรพี่จะหมด
แต่เราไม่เคยได้เลยครับผม
เอ้าพี่พี่สุ่มสองรอบเลย สุ่มให้ไง โอ้ย แดงจังเลยยังไง ยังไงครับเจ้ากา ไป แดง กากตาผม
เกลือจัดจัด
เกลือจ้าเกลือจัดเลย พี่ลอง
วันนี้มันเกลือจังเลยคุณผู้ชม
พี่ลองไม่กดข้ามดิพี่ลองไม่กดข้ามดิไม่กดข้าม
ไม่ต้องข้ามมันไม่มีอะไรให้ดูเนี่ย
มันช้า
เออมันช้า
มาเปิดมาสายวิ่งเป็นใครใครใคร
หล่อ มาอีกครับสายโล่อะ เย็กที่เป็นสายโล่มีเยอะแยะ จะให้มั่งมาหรือเปล่าสักตัวไหมไม่ให้เลยให้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้มานั่นเอง
เธอโผล่มาจากไหน
ฉันละงง
พี่เหลือตั้งพันห้าเอ้ยไม่ใช่พันหมื่นห้า
มาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยรอบนี้ผมว่ามีโอกาสได้ของดี
มัด มัด
ของดีอาจจะมีโอกาสมา
มัดมัดจังหวะนี้
เฮ้ยเอส
เฮ้ย
โอ้โหร่างกาก นึกว่าร่าง อี เอ็กซ์ มันมีร่าง อี เอ็กซ์ ที่เป็น เอส อยู่ โหนึกว่าได้ของดีแล้วไม่แค่นี้แม่งตกกระจายว่ะ
ไปดูไป
เรามีการตีระดับตำนานอีกรอบ
ไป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 ทองครับปักมาเป็นสายหมัดครับจังหวะนี้ยังไงยังไงตัวอะไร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 
โอ้โห กากว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนพากมั่งให้พี่
โอ้
พี่กดอย่างเดียวเลยเดี๋ยวดูเป็นคนพากให้ไปจังหวะนี้ไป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  มากันสามตัวครับธงทองดึงออกมาเป็นสายโล่จังหวะนี้จังหวะนี้ตัวอะไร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 ครับพี่ตัวอะไร
พ่อของซันจิ วิสโมกจัส
ต่อไปต่อไปต่อไปยังไงครับยังไง ยังไงครับต่อไป เปิดมาเป็นธงแดง โอ้โห เกลือเตอะเลยอ่ะ ไปดูกันต่อ จังหวะนี้ยังไงยังไงได้ธงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยชนชนตีมือกันหน่อยเฮ้ย
อะไร
ผมว่าของดีมาแล้วครับผมทงกลุ่มขนาดนี้หือไส้แทบแตก
ใส่โล่
เปิดหาทีละทีเลย
มัดซันจิ ไอ้ร่างนี้กะไม่เอาเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกียร์ดีกามาจะเป็นตัวอะไร เฮ้ย
ใส่โล่ใส่โล่
ตัวอะไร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 สายโล่เหรอเฮ้ยเกียร์ดิกามาเอาเอาเอาโมเดลดิกามาดิเฮ้ย
เฮ้ ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ก็ไม่เกลือดิ นี่ก็ถือว่าดวงดีดิเอาเกียร์ห้านิกะมึงมึงทำท่าแบบนิกะดิทำท่าแบบนิกะดิ แล้วมึงก็เต้นไปด้วยมึงถือด้วยถือไปด้วยแล้วก็เต้นเอ้าแล้วมันเปิดไปเลย เฮ้ยมีอีกปะเหรอมีอีกหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะครับ
เยี่ยดวงดีเกิน
เฮ้ย นี่ก็ถือว่าดวงดีอะดิ
เยี่ย
ได้เกียร์ห้านิกะเฮ้ย
มีเกียร์ห้านิกากับเกียร์อะไรมั่ง
มันมีเยอะมีเกียร์ห้านิกะมีหลายตัวเลยแต่เราได้เกียร์ห้านิกะ เฮ้ยก็ดวงดีดีกันน่ะ แต่ว่า
เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ทันว่ะ
มันยังเหลืออยู่เราจะไปลุยกันต่อโอเคไป
ไปลุย จังหวะนี้ไปเลย
โหเราเราแบบดีใจแล้วตอนแรกเราเงียบๆกันเราแบบเราเศร้ากันแล้วนะครับ เราคิดว่าเราเกลือแล้วเราเศร้าแล้วไง
นี่ทองครับ
แต่นี้คือเราแบบ
นี่ยังไงสายลายสายวิ่งครับเปิดมายังไงจังหวะยังไงยังไง ตัวนี้ตัวอะไรครับหัวใหญ่ๆ
<laughs> หัวใหญ่ๆ
อืม มืออ๋อหนูมองมือเป็นหัว
<laughs> นี่หัวไอตัวนี้หรือเปล่าหัวใหญ่
ไปจังหวะนี้เปิด
เฮ้ยเหมือนจะอันนี้รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายของการสุ่มแล้วเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วจ้ะ
เฮ้ย
ตัวปลอม
แต่เหมือนมันจะดีเหมือนจะดีก่อนก่อนจะจบว่ะ สายหมัด ตัวอะไรวะ อาคาอินุ หมัดแม็กมา
เออ
จบแล้วครับผมนะ ถือว่าไม่เกลือนะครับตอนแรกคือเราเราคิดว่าเราจะเกลือแล้ว
ไม่เกลือคิดว่าคิดว่าจะไม่ได้แล้ว
ใช่แต่เราได้มานะครับผมในส่วนของเกียร์ห้านิกะโชว์โมเดล นี่เกียร์ห้านิกะของเรา
ขาน้อยเหมือนตะเกียบแต่กล้ามใหญ่โอ้โหโคตรใหญ่นะครับ ผมอยากได้หนวดดำครับผมอยากได้ตัวนี้ครับนี่ผมอยากได้ตัวนี้ใช่วะใช่หนวดดำปะ
เราสุ่มไปแล้วไง
อยากได้นะแต่มันไม่มันยังไม่ได้ไง
มันไม่ออก โอเคสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เราสุ่มแล้วได้สุ่มตู้รวม EX เลยนะมี EX สิบกว่าตัว
โคตรดีใจ
แต่เราได้นิกะออกมานะซึ่งเป็นตัวที่แบบว่าระดับต้นๆของตู้เลยนะครับแบบราคาเพชรก็ค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็เป็นตัวที่
ตึง
ดีในเรื่องของการทำซับนะถือว่าเราโชคดีนะครับผมก็สำหรับวันนี้เออแล้วใครเป็นคนเปิดได้
หายาก พี่
แล้วมึงโดนลงโทษไปเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ถือว่าเราช่วยกันแล้วกันนะครับวันนี้แล้วก็ได้นิกะแล้วถือว่าเราดีใจแล้วนะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอขอบคุณไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะคลิปนี้ได้นิกะมาถือว่าหวานเลยหวานเลย
ขอบคุณครับ หวานเจี
มึงทำทำอย่างนี้ดิทำเนี้ยดิมันทำเนี้ย
๊ยบ
<laughs> หวานเจี๊ยบดิหวานทำอย่างนี้แล้วก็หวานเจี๊ยบดิ
อย่าทำให้เขา หวานเจี๊ยบ
<laughs> สำหรับนิกะนะครับโอเค โอเคคลิปต่อไปจะเป็นการสุ่มตัวอะไรอีกก็อย่าลืมรอติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืม
ขอบคุณครับ
อย่าลืมใช้บริการกับ One Fish Shop นะครับเว็บสุ่มรหัสราคาที่แบบว่าเป็นยังไง
ถูกมากครับ
นะครับผมโอเคไปแล้วผมนะสำหรับวันนี้ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ